และนี่ก็คือคลิปที่จะพาทุกคนไปทัวร์ที่ดุริยางค์มหิดลว่าที่นี่มีอะไรสวยๆบ้างเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์กัน วันนี้อาจจะเหงานิดนึงเพราะว่าตอนแรกนัดเพื่อนมาสี่โมงแล้วก็ฝนมันตกเว้ยสี่โมงปุ๊บฝนตกเลยก็เลยอ่ะห้าโมงฝนหยุดละแต่เพื่อนก็คือไม่มาละเดี๋ยวพาทัวร์ที่ดุริยางค์ละกันเพราะว่าตอนนี้เราก็เรียนอยู่ที่ดุริยางค์เรียนอยู่ดุริยางค์มหิดลแต่ว่าจริงๆก็คือเรียนจบแล้วจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ปลาคือคนชอบมาให้อาหารปลาที่นี่กันมาก เขาก็จะซื้ออาหารปลานี่แล้วก็มานั่งให้ตรงนี้กัน หรือว่าแบบอาจจะมาถ่ายรูปก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็นอีกแบบจุดที่ คนถ่ายรูป เยอะมาก อีกโซนหนึ่งที่เป็นทางเชื่อมทางเดินเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลี่ยวนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นทางป่ายาว ขึ้นเวลากลางคืนอะตรงเนี้ยมันจะมืดหมดเลย เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยสวยมากเลย แต่ก็อย่าลืมระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วย เพราะบางทีก็ชอบมีน้องบุ๋งบุ๋ง เดินมาแถวนี้ ข้ามไปฝั่งนู้นนั่นก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าตึก A ตึกที่นักศึกษาใช้เรียนกัน ตรงนี้ที่เห็นก็จะมีคาเฟ่ คาเฟ่ชื่อดัง Little Tree มาตั้ง แอบดูดีกว่า ข้างหน้าอะไรบ้าง ใครจะมาดูเวลาเปิดปิดดีๆนะ ส่วนที่นี่เราก็จะเรียกว่า museum ก็เป็นสถานที่ใหญ่ๆ <laughs> ที่หนึ่งแต่ว่าได้ใช้งานจริงอาจจะใช้ได้แค่ไม่กี่ชั้น แล้วก็ที่นี่สร้างมานานแล้ว ข้างบนก็จะมีที่ที่เรียกว่า Black Box อยู่ตอนนั้นที่เราจัด recital ก็มาจัดที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ร้านมาเปิดเยอะมาก นี่ก็เป็นร้านมอเตอร์ไซค์ ตรงไปหน่อยจะมีร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ร้านชุดคุย แต่เขาน่าจะปิดไปแล้ว ตอนนี้มันเย็นแล้ว คือที่นี่จะแบบล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เยอะมาก จริงๆ จะมีส่วนของที่ที่เราไม่ได้พาไปคือมอมอที่เนี่ย ใหญ่มากแล้วก็กว้างมากแล้วแทบทุกที่แทบจะมีต้นไม้หมดเลย ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นลานกว้างๆ เดี๋ยวให้ดูกว้างแบบ ลานกว้างๆ กว้างมากไม่มีอะไรเลย ข้างหลังเรามีรูปปั้นอยู่ ตรงนี้จริงๆตรงเนี้ยช่วงเทศกาล ที ไอ เจ ซี เนาะเป็นเทศกาลดนตรีแจ๊สเขาก็จะมาจัดที่นี่กัน ถ้าเกิดใครอยากมาเดินเล่นจริงๆ ที่นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่แนะนำเลยวันธรรมดาก็จะมีเด็กมาเรียนบ้าง ก็จะเจอนักศึกษาบ้างอะไรนี้ อันนี้เขาไม่ให้เดินเข้าไป แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นทางซ้ายทางขวาที่เดินทะลุกันอ้อมไปตรงนู้นเลย หรือว่าจะเดินแค่เดินตัดไปอย่างเดียวก็ได้ เดินไปตรงนู้นอ่ะก็จะเจอตึกที่เราเรียกว่าตึกดี ตึกดีที่มีบ่อปลาคาร์ฟ ส่วนข้างบนที่ทุกคนเห็นอยู่จริงๆอันเนี้ยจะเรียกว่าเรือนไทย ว่าตอนปีสองที่เราไปเรียนวิชาของอ่ะก็จะเรียนที่นี่กัน และต่อไปเราจะเดินกลับไปที่ตึก A กัน แต่ว่าจริงๆที่นี่เขาจะไม่ให้ถ่ายภาพบนอาคาร แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่าง ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะหกโมงละห้าโมงสี่สิบเอ็ดเราจะเป็นประเภทที่ชอบอยู่คณะ ปกติจะชอบชอบซ้อมกลองแล้วก็อยู่แบบเออดึกๆสามทุ่มอะไรเงี้ย คือที่เนี่ยจะซ้อมได้ครั้งหนึ่งครั้งละสองชั่วโมงพอหมดแล้วปุ๊บก็จะต้องไปจองห้องซ้อมใหม่เพื่อแบบแบ่งปันให้คนอื่น แต่เดี๋ยวเนี้ยเด็กเรียนวิชากลองเยอะมาก แล้วก็คือห้องซ้อมไม่พอ ใครจะมาก็ต้องลุ้นๆกันหน่อย ลืมแนะนำด้านขวามืออันนี้เขาเรียกว่า Music Square ร้านอาหาร อ่านี่คือถึงตึก A แล้วจะเป็นตึกนี้ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเราได้ยินเสียงดนตรีก็คือถูกต้อง เพราะว่าที่นี่นักศึกษาชอบซ้อมกันข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ลานอันนี้เขาเรียกว่าลานวงลี เราตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบ รับปริญญาของดุริยางค์ส่วนข้างล่างตรงนู้นก็จะเป็นโรงอาหารที่เราชอบไป ถึงชั้น G แล้วจ้า แต่คนก็คือกลับไปหมดแล้ว เพราะว่าโรงอาหารที่นี่จะปิดประมาณสักสี่โมงแล้วกัน ทั้งหมดมีโซนข้างนอกตรงนู้นด้วย ถ้าเกิดวันรับปริญญาใครกลัวไม่มีที่รอก็สามารถมารอที่นี่ได้ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีโต๊ะไม้ แล้วก็มีร้านอาหารเปิดด้วย ข้างนอกจะมีร้านขายน้ำและขายขนมอยู่ฝั่งด้านโน้นเนาะ เพื่อนที่เรียนอยู่ที่ในเมืองเขายังบอกเลยเว้ยว่าแบบชอบตึกที่นี่มาก เพราะอาจจะเพราะว่าที่นี่มันออกแนวแบบชานเมืองแล้วมีพื้นที่ในการสร้างอะไรเยอะอะดูเป็นแบบธรรมชาติอะเออเหตุผลที่มาเรียนที่นี่หลักๆก็น่าจะเพราะว่าสถานที่เลยคือเข้ามา <laughs> ไม่ได้ดูหลักสูตรไม่ได้ดูอะไรเลยนะ แค่ดูว่าเฮ้ยสถานที่มันดีว่ะ เดี๋ยวจะเป็นทางเชื่อมไปตึกที่เขาเรียกว่าตึกแย้มหรือว่าตึก พี ซี ตึก พี ซี เป็นตึกแบบเตรียมอุดมดนตรีสำหรับใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยอยากมาเรียนที่นี่แต่ว่ามาเรียนดีไหมมัธยมปลายเขาก็จะมีแบบให้มาเรียนได้แต่ว่าค่าเทอมก็แพงแพงกว่ามหาลัยอีกเออใครสนใจไปดูนะที่แย้มนะ ถ้าเกิดเดินทางเชื่อมมาตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปหน่อยตามทางเลย แล้วก็จะไปถึงตึก พี ซี กันแล้ว ข้างหลังอันนี้เป็นห้องที่ตอนปีหนึ่งปีสองเรียนวิชาที่เป็นร้องเพลงประสานเสียงเรียกว่าวิชา choir ก็จะมาเรียนห้องข้างล่างตรงนี้ โตมาหน่อยก็จะไปเรียนชั้นข้างบนเป็นห้องเรียนวิชาแบบภาษาอังกฤษ หรือว่าแบบพวก ear พวก theory ที่เป็นทักษะดนตรีอะไรพวกนี้ก็จะมาเรียนที่ตึกนี้กัน ซ้ายมือนี้จะเป็นเรือนไทย สามารถมาจัดงานแต่งงานได้นะ เธอไปหน่อยเห็นไหม อันนั้นคือ museum ที่เราผ่านมาแล้ว น่าจะเดินไปได้ แต่ว่าไม่เคยเดินเหมือนกัน เพราะว่ามันดูน่ากลัวเนาะ มันแบบไม่มีไม้อะไรมากั้น อันนี้คือตึกที่เรียกว่าตึกแย้ม ข้างๆอันนี้เขาก็จะเรียกว่าออดิที่แบบแสดงละครเหมือนกัน หรือว่าบางวิชาเราก็จะได้ไปเรียนที่นี่ด้วย โอ้รถแทมไปแล้ว สายที่จอดที่นี่ก็จะเป็นสายสีแดง แล้วก็มีสายสีเหลืองด้วย ตรงข้ามป้ายเมื่อกี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่ที่ถ่ายรูปสวย เพราะว่าเขาอาจจะแบบเอ้ยโผล่หน้ามาตรงนี้ หรือว่าถ่ายจากมุมเฉียงๆข้างๆอันนี้ก็ได้ วันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของดุริยางค์แต่แนะนำว่าที่จอดเต็มเร็วมาก เดี๋ยววันนี้จะจบท้ายด้วยการนั่งรถแทรมไปกินของหวานหน้ามอละกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้เผื่อทุกคนจะได้รู้จักสถานที่ในคณะนี้เยอะขึ้น เผื่อว่าใครมางานอะไรหรือว่ามาหาเพื่อนมาถ่ายรูปมากินข้าวกับครอบครัว มาทำทุกอย่างมาพักผ่อนหย่อนใจอะไรก็ตาม ก็จะได้มากันถูกนะจ๊ะ ที่นี่จริงๆมีห้องน้ำเออลืมแนะนำอยู่ที่ออดิตรงเมื่อกี้ที่แนะนำไปเนาะตรงตึกนี้น่าจะเข้าไม่ได้หรือว่าเข้าตรงเข้าตรงร้านอาหาร Music Square ก็ได้ จะเข้าห้องน้ำตรงเรือนไทยก็ได้อีกที่หนึ่งโอเคงั้นเราเดี๋ยวเราเจอกัน ส่วนใครจะสูบบุหรี่ก็มาสูบตรงนี้นะจ๊ะ ทางเข้าตรงนี้เลยทุกคน ถ้า Music Square เดินตรงไปยาวๆ ฝั่งนู้นจะมี Starbucks ฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่ายานแม่ ตอนนี้ก็ถึงโซนหน้ามอแล้ว สภาพการจราจรวันอังคาร ที่รถแสนจะติดตรงหน้ามอนะจ๊ะ